ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยนะครับระบบแอร์ของตระกูล ฮอนด้าซิตี้ แจ๊ส นะครับ ว่าทำไมระบบปัญหามันมีบ่อยเหลือเกิน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าใช้ไปสักสักระยะหรือสักพักนะครับ แล้วแต่รถของท่านนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ อาจจะแอร์เย็นน้อยลง แอร์ไม่เย็นหรือลม ลมไม่ไม่ออกอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ อ่า แต่รถตระกูล Honda รุ่นนี้มันแอร์มันจะเย็นฉ่ำมากเลย เดี๋ยวเรามาดูครับ มาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมระบบของ Honda นี่มันชอบเอ่อมีปัญหาเรื่องระบบแอร์กัน คือรถทุกทุกคนนะครับ ทุกคันครับ ถึงเวลามันต้องมีระบบนะครับ ระบบแอร์มันต้องมีปัญหา ตอนนี้เรา หรือตรงที่ตู้แอร์นะครับ ใต้คอนโซล ก็มันจะมืดหน่อยเดี๋ยวเปิดไฟช่วยอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับอ่าตอนนี้ผมรื้อแกะไอ้เก๊ะนะครับ เก๊ะไอ้ห้องโดยสารครับ ที่เป็นเก็บของถอดออก ก็จะเห็นตู้แอร์ไอ้ตรงพัดลม blower แอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ข้างล่างนี้ เรามาดูข้อสงสัยนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นของ Honda รุ่นนี้นะครับ อ่า มันจะมี เอ่อตรงนี้เขาเรียก ตัวที่ดูดกรองอากาศนะครับ ดูดอากาศเข้าไปเพื่อจะใช้ blower หมุนเข้าคอยเย็นเพื่อจะมาเป่าใส่ห้องโดยสารแล้ว สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ตัวนี้มันปิดตายนะครับ อ่า ถ้าเป็นตระกูลของโตโยต้านะครับ มันจะมีตัวนี้มันจะเปิดได้นะครับ สามารถเอากรองครับกรอง กรองไปใส่ อ่า เพื่อจะกลั่นกรองสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือเป็นอะไรเล็กๆครับ เพื่อไม่ให้ดูดเข้าคอยเย็น แผงคอยเย็น มันจะ ทำให้คอยเย็นตันเร็วแล้วก็สกปรก พอสกปรกนานๆ ก็จะมีน้ำอะไรติดหรือทำให้เป็น เมือกเมือกนี่ครับ แล้วก็จะทำให้ตันลมก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็ไม่เย็น แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือรั่ว สะสมสกปรกบ่อยๆ ของ Honda มันจะไม่มีครับ แต่บางบางคันหรือบางคนเขาก็ดัดแปลงครับ ก็คือเจาะทะลุตัวนี้แล้วก็ไปหาซื้อกรองที่มัน ไซส์ใกล้เคียงครับ สามารถความสูงความยาวหรือความอะไรเงี้ยเสียบพอดี มันจะได้กลั่นกรองสิ่งสกปรก เวลามันตันเราก็จะได้ทำความสะอาดตรงนี้ไป อ่า มันแกะหรือทำความสะอาดง่าย แต่ถ้ามันไปตันตู้เอ่อแอร์ มันต้องใช้วิธีรื้อนะครับรื้อออกมา หรือบางบางอู่บางที่เขาก็ไม่ต้องรื้อ แต่ถ้าบางคนอยาก ล้างเองครับ ก็สามารถล้างเองได้ครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปรื้อตู้แอร์แล้วก็ ทำระบบใหม่แวกน้ำนุ่มน้ำยาใหม่เสียเวลา อ่า ก็ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะถอดออกได้เลยเสียบกรองได้เลย รุ่นนี้ก็ไม่มีก็ข้อเสียตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี อ่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไง ว่าถ้ามันไม่มีตัวกรองอากาศเอ่อกันฝุ่นกัน เศษสกปรกเราก็ต้องใช้วิธีมา ล้างตู้แอร์กันบ่อยๆนะครับอ่าถ้ามันรู้สึกว่าเย็นน้อยลมไม่ค่อยออกแล้วก็มาล้างตู้แอร์แล้วก็เช็ค blower แอร์กันว่าพลังลมมันยังดีอยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธี ประกอบแล้วก็วิธีรื้อกันนะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นก็ต้องถอดเอ่อเก๊ะนะครับเก๊ะห้องโดยสารอ่าที่เก็บของครับไม่ยากครับมีน็อตยึดอยู่ข้างล่างนี่สองตัว อ่าเนี่ยผมถอดไปแล้วอ่าหลังจากนั้นทำอะไรต่อถอด blower แอร์นะครับตรงนี้มีน็อตยึดอยู่ตรงตูดมันนะครับ สามตัวเหมือนกันนี่ ข้างล่างนี่ครับสามตัว นี่หนึ่งสองสามแล้วก็ถอดมีปลั๊กอยู่นะครับ ปลั๊กไฟก็มีก็ถอดปลั๊กออกเลยอ่า เดี๋ยวเรามาทำการรื้อกันเลยเดี๋ยวทำให้เป็นตัวอย่างสักอย่าง มีปลั๊กยึดอยู่นะครับตรง blower แอร์ อ่าถอดออกเลยครับนี่ปลั๊กอันนี้เรามีน็อตยึดอยู่สามตัว หลังจากนั้นเราก็เอาเก็บไว้ก่อน <coughs> ปึ๊บ อ่าตรงนี้ถอดแล้วครับ blower แอร์ เดี๋ยวเรามาล้างตู้แอร์กันครับล้างด้วยตัวเองง่ายๆครับ อ่าตรงนี้มันเกะกะใช่ไหมครับอ่าถอดออกเลยครับไอ้ตรงเนี้ยเผื่อเราจะได้ ทำงานง่ายนะครับเวลารื้อ จะได้ดึงออกมาจะเอาตู้ไอ้ ตู้แอร์ไอ้ blower แอร์เนี่ยออกมา อ่าน็อตตัวนี้ถอดออกเลย อ่ะ อ่าฝั่งนี้ด้วย อืมนี่เราสามารถโยกได้นะครับเพื่อจะงัดออกมาเพื่อจะได้เอาตัวไอ้ตัวนี้ออกง่ายๆหลังจากนั้นเรามาดูนะครับสิ่งที่เราจะถอดต่อไปคืออะไร ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้ถอดออกเลยครับอ่า ปลั๊กไฟเซ็นเซอร์ถอดออก มีตัวไหนต้องถอดออกอีก อืม นู่น มีน็อตยึดอยู่ไอ้ตรง ตัวนี้นะครับมองเห็นไหมนี่นี่ผมแหย่เข้าไปดูให้ดูเนี่ย ตัวนี้เบอร์สิบนะครับหมุนออกมาเลยครับไม่งั้นเราดึงไม่ออกครับ อ่าหมุนออกเลย อ่า อ่าเดี๋ยวเอามือล้วงเข้าไปหมุนออกน็อตเบอร์สิบอยู่ข้างในนี่ตัวนึง อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อ่าน็อตเบอร์สิบ ตัว อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับมีข้างล่างอีกตัวนะครับนี่ข้างล่าง มองเห็นไหม ทำห้องเออมันจะมืดหน่อยนี่อยู่ข้างล่างอีกตัวนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เออยึดตรงตีนมันเนี่ย ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ออกมาเลยครับ หมุนออกมาเลย อืม อืม ข้างล่างข้างบนเอาออกแล้ว อ่า นี่น็อตตัวนี้อีกตัวนะครับที่ยึดตรงข้อต่อกันเนี่ย อ่าข้างล่างนี่หมุนออกเลยครับ เบอร์สิบอ่า ชึบ นู่นมีข้างในอีก เออ ตรงนี้ครับนี่นี่นี่ โอ้ นี่ ตรงนี้อีกตัวเบอร์สิบ น็อตออกมา น็อตตัวไหนที่มัน ยึดติดกันนะครับก็ทำการถอดออก โอ้ ก็อย่าลืมนะครับถอดตรงไหนก็ประกอบตรงนั้นนะครับอ่านี่ออกมาอีกตัวละอ่าแล้วก็ตรงไหนอีกตรงนี้อีกข้อต่อระหว่างตรงนี้อีก นี่นี่ มีตัวนี้อีกถอดออกเลย โอเค อ่า ตรงเซ็นเซอร์ก็ต้องถอดนะครับนี่เซ็นเซอร์ตรงนี้ ไม่งั้นเราเดี๋ยวเราจะล้างเอาเรามือล้วงไปเดี๋ยวมันจะโดนนะครับ จะทำให้เซ็นเซอร์เสียหายเราก็ต้องถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกก่อน ที่มีปลั๊กไฟเสียบอยู่เนี่ย ถอดออกให้หมดเลย สองตัวน็อตไขควงยึดอยู่สองตัว อืม อืม อ่ะดึงออกมาเลยครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์มัน อ่ะ ปลั๊กไฟก็ถอดออกมาแล้วก็เอามาออกมาไว้ฝั่งนี้ก่อน อืม ปลั๊กตรงนี้ก็ถอดออก เกะกะแล้วเอาไว้นี่ก่อนนะ อ่ะเอามาซ่อนไว้แถวนี้ก่อนนะ อืม อย่าลืมนะครับถอดสายตรงนี้ด้วยไอ้สายไอ้ที่ ตัวอะไรนะตัวหมุนเนี่ยหมุนปิดลม ปรับลมเข้าเนี่ย นี่ครับสายสลิงอยู่ตรงนี้ถอดออกเลย อ่าแล้วก็ดึงออก อืม โอ้ยแน่น อืมออกแล้วนี่สายมัน อ่าเอามาไว้ตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นเราโยกตู้แอร์ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องก่อน จะมองเห็นไหม นี่ค่อยๆเอามือล้วงออกครับงัดออกมา นี่ตรงนี้มันเกะกะก็ดึงงัดออกมาค่อยๆตะแคงบิดออกนะครับ อ๋อออกละ นี่จะแคบๆหน่อย อ่า มันจะติดตรงขายึดนี่นะครับขายึดตรงนี้ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเรามาถอดไอ้ ตัวขายึดออกถ้าไม่งั้นมันถอดออกไม่ได้ ขายึดตรงตีนเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาประกอบทีหลัง เพื่อจะทำให้ทำงานง่ายนะครับคลายออกไปเลย อ่า ขายึดมันเนี่ยติดอ่านี่ ขายึดตรงตู้เนี่ยอ่าออกแล้ว หลังจากนั้นเรามาโยกออก อ่ะเดี๋ยวขอขยับอีกนิด อ่าค่อยๆบิดเอานะครับบิดตะแคงบิดบิดไปบิดมา เดี๋ยวก็ออกเองละ อืม อ่ะ จะติดตรงขายึดนี้อีกนะครับนี่เห็นไหม ขายึดตรงไอ้น็อตเบอร์สิบที่ข้างในเนี่ยติดตรง กล่อง อี ซี ยู เนี่ยเดี๋ยวเรามาขันน็อตหมุนออกอีกนะครับ แล้วค่อยไปประกอบข้างในอีกทีนึงนี่ อืม อ่ะ ไม่งั้นมันเอาออกมันออกยากนะครับแต่มันต้องหมุนนานหน่อย มันเกะกะแล้วก็เอาออกเลย อ่ะ อืม เอ้ย อืม โอเคขายึดออก หลังจากนั้น มันก็จะโล่งแล้วคราวนี้ เดี๋ยวเรามาลองโยกดูอีกรอบครับโยกออกดูอีกรอบ โอเคเห็นไหมออกแล้วเนี่ย อุ้ย อ่าตอนนี้บิดออกมาแล้ว กว่าจะบิดออกได้นี่ครับเหลี่ยมของมัน ออกมาเห็นไหมฮะ อ่านี่คือ กล่อง พัดลมโบโวแอร์นะครับที่จะเป่าแรงเข้าไปหาคอยเย็น อ่าข้อต่อมันก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยข้อต่อมันที่ผมขันน็อตออกเนี่ย วางไว้ก่อน อ่าคราวนี้เรามาดูข้างในนะครับ อืม สังเกตนะครับตรงนี้นะครับเราเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับเนี่ย โอ้ยบังหรือเปล่า เห็นไหมครับรูตรงเนี้ยเราเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับ ก็ล้วงเข้าไปมันก็จะเป็นคอยเย็นนะครับตรงนี้ เนี่ยเอามือล้วงเข้าไปเลยครับ คอยเย็นอยู่ข้างในนะครับมันจะตั้งฉากตรงนี้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับก็เทคนิคการทำความสะอาดก็แล้วแต่ของ แต่ละคนครับ บางคนก็จะเอาใช้ น้ำนะครับนี่เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ น้ำแล้วก็เป็นแปรงครับ ใช้น้ำนะครับแล้วก็เป็นแปรง หาซื้อแปรงที่มันเป็นด้ามยาวๆนะครับ อ่า ด้ามยาวเนี่ยเพื่อเราจะได้แหย่ทะลุแล้วก็ถูความสะอาดอ่า แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยาครับ ตัวนี้ผมใช้น้ำยาคลีนเนอร์นะครับ ก็จะ จุ่มน้ำเทน้ำถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าเช็ดได้นะครับจุ่ม แล้วก็ไปถูข้างในทิ้งไว้สักประมาณห้าหรือสิบนาทีแล้วก็เอาน้ำเปล่ามาชุบแล้วก็เช็ดอีกทีหรือบางคนมีเทคนิคครับอาจจะเป็นใช้เอ่อ ก็ ต่างๆครับอาจจะเป็นพวกไอ้ปั๊มฉีดปั๊มฉีดน้ำนะครับหรือเป็นข้องอโค้งๆอย่างเงี้ยแหย่เข้าไปเพื่อจะฉีดเพื่อจะล้างอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ แล้วแต่บางคนจะดัดแปลงอาจจะดัดแปลงเป็นข้อ งอเก้าสิบองศาอะไรประมาณนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราลองมาล้างกันดูก่อนนะครับ ก็รถรุ่นนี้ก็ต้องขยันล้างหน่อยครับล้างตู้แอร์ นี่เดี๋ยวเราเอานี่ ถูเข้าไปเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้นะฮะ นี่นะ ใช้ยาวๆด้ามยาวอย่างนี้ครับ แหย่เข้าไปอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็ถูนะครับเหมือนแปรงฟันนะครับเนี่ยขัดเนี่ย อ่าขัดให้ทั่วนะครับอ่าจุ่มน้ำแล้วก็ใช้ใช้น้ำยา อ่าเช็ดแล้วก็ถู ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่าจะล้างนานขนาดไหน อ่าอย่างเงี้ยแปรงเข้าไป อ่าถูเข้าไป หรือใครจะผลิตไอ้ที่มันล้างเป็นตัวงอตัว โค้งตัวอะไรก็แล้วแต่ตามถนัดอ่าแล้วก็ขัดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ใช้น้ำ เช็ดล้างอีกทีหรือบางคนจะใช้ตัวฉีดก็ได้ครับฉีดโค้งงอ อ่าโอเคนะครับก็เป็นวิธีถอดตู้แอร์ ของ Honda นะครับ ฮอนด้า City Jazz มาล้างด้วยตัวเองง่ายๆครับวิธีถอดก็เมื่อกี้ผม ไล่ดูแล้วครับว่ามีน็อตตรงไหนต้องถอดออกบ้าง เดี๋ยวล้างเสร็จก็ทำการประกอบก็ประกอบก็คงไม่ประกอบให้ดูละเพราะว่าวิธีถอดถอดให้ดูแล้วว่าจะมีตัวไหนต้องถอดบ้างก็มีแค่นี้แล้วครับถอดชุดนี้ออกมา ก็ไม่ต้องไปล้างตู้แอร์ที่แบบรื้อออกมาเสียเวลา เพราะว่าบางทีอ่ะรถไม่เย็นแอร์ไม่เย็นไปหาช่างบอกว่ารื้อตู้แอร์ก็ไล่ระบบใหม่ บางคนเขาก็บอกว่าเอ่อแอร์รั่วแอร์อะไรที่จริงมันไม่ได้รั่วถ้ามันเย็นน้อยลงแสดงว่า มันเริ่มตันนะครับรุ่นนี้จะตันง่าย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างให้สะอาดแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิมขอบคุณครับ